เวียดนามสงสัยทำไมการบีบแตรรถในไทยจึงทำให้นิสัยของคนไทยเปลี่ยนไป สิ่งที่เป็นจุดเด่นหรือสิ่งที่ทุกคนที่ได้ไปเวียดนามจะต้องพูดถึงนั่นก็คือ เสียงบีบแตรของคนใช้รถบนท้องถนน ว่ามันดังมากๆ จนทำให้เราต้องตกใจ และกลับมาคิดว่าถ้าหากเมืองไทยเป็นแบบนี้คงจะวุ่นวายน่าดูสำหรับเหตุผลที่ว่าทำไมคนเวียดนามจึงต้องบีบแตรกันดังขนาดนี้ตลอดเวลา คนเวียดนามเองก็ได้ให้คำตอบมาว่า คนที่บีบแตรต้องการที่จะบอกกับคนที่อยู่ข้างหน้า หรือใกล้กับตนเองว่า เขากำลังตามหลังมาหรืออยู่ข้างๆนั่นเอง ไม่ใช่ว่าหมั่นไส้กันหรือบีบแตรใส่กัน หากเป็นบ้านเราคงลงมาจากรถและทะเลาะกันแน่นอน แต่สำหรับวัฒนธรรมการใช้แตรในประเทศไทย ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะคิดว่าคนไทยจะบีบแตรก็ต่อเมื่อต้องการพูดว่าฉันหมดความอดทนแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวเวียดนามเขามองเรื่องการบีบแตรในประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้าง บางคนก็บอกว่าเมื่อคุณไปเที่ยวที่เมืองไทย สิ่งที่ต้องระวังให้มากที่สุดในเรื่องของการใช้แตร จากความคุ้นชินที่ชาวเวียดนามทำกันปกตินั้น มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ปกติในประเทศไทยก็ได้ บางคนก็บอกว่าการขับรถในไทยดูคาดเดาได้มากกว่าเวียดนาม การที่รถสักคันจะบีบแตรมันต้องมีเหตุผลจริงๆ ในขณะที่ความเคยชินในแบบของเวียดนาม แม้แต่บนถนนก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าบางทีมันก็ไม่มีเส้นจราจรทำให้รถทุกคันขับไปข้างหน้าอย่างอิสระตามที่ใจต้องการมากกว่าในไทย ที่อย่างน้อยๆ พวกเขาก็ขับไปตามเส้นจราจรหรือไปตามสัญญาณไฟมากกว่า แต่การใช้แตรจะใช้เฉพาะในเหตุการณ์ที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น หรือบางทีอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าโมโห ถนนในประเทศไทยเหมือนเป็นด้านตรงข้ามกับเวียดนาม อันที่จริงจะบอกว่ามันเป็นมาตรฐานสากลมากกว่าก็ใช่ เพราะในเวียดนามการไม่บีบแตรเลยอาจทำให้เสี่ยงอุบัติเหตุมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับประเทศไทยนั้น ถ้าบีบแตรมากจนเกินไปก็อาจทำให้เสี่ยงอันตรายจากที่อื่นแทน นั่นเพราะบนถนนของพวกเขาไม่ต้องบีบแตร และไว้ใจได้มากกว่าเวียดนาม ว่าคนที่ขับรถอยู่ใกล้ๆคุณจะทำตามกฎจราจร บางคนก็บอกว่า ก่อนหน้านี้ฉันมีโอกาสได้ไปโรงเรียนและอาศัยอยู่ในกรุงเทพ และฉันก็แปลกใจมากกับเรื่องนี้ถนนเงียบสงบไม่มีเสียงแตร แม้จะมีรถจำนวนมากมายบนท้องถนนและแออัดมาก วัฒนธรรมการจราจรของคนไทยดูสุภาพมาก คล้ายกับว่าวัฒนธรรมไทยที่ว่าการเสียสละซึ่งกันและกัน หลายปีที่ผ่านมาฉันยังคงประทับใจและมักจะเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังบ่อยๆ และหวังสักวันหนึ่งว่าประเทศเวียดนามจะเป็นเหมือนแบบไทย บางคนก็บอกว่า ฉันเคยนั่งรถทัวร์จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ซึ่งมันใช้เวลาประมาณ 7-8 ชั่วโมง โดยที่คนขับไม่มีการบีบแตรเลยแม้แต่ครั้งเดียว หรือบางคนก็บอกว่านี่ล่ะเอกลักษณ์ของเราประเทศอื่นไม่มี แต่เราชาวเวียดนามมี เรามีแตร เจอเพื่อนบนถนนเราก็บีบแตร โกรธก็บีบแตร จะทดลองว่าเครื่องเสียไหมเราก็บีบแตร ดูเหมือนว่าวัฒนธรรมการจราจรของชาวเวียดนามจะตรงกันข้ามกับคนไทยอย่างสิ้นเชิง ข้อแรกก็คือในเวียดนามใบขับขี่รถยนต์หาได้ง่ายมาก ข้อ 2 ผู้คนบีบแตรอย่างไม่ใช้หัวคิด คนขวางหน้าก็บีบแตร แต่รถติดก็บีบแตร เขาต้องการขี่รถไปข้างหน้า เขาก็จะมีการบีบแตร ส่วนข้อ 3 คือการศึกษาเรื่องของวินัยจราจรที่แย่ ดูจากที่นักเรียนเองที่ยังข้ามถนนโดยไม่ต้องรอสัญญาณไฟ หรือบางคนก็บอกว่าในเวียดนามโดยทั่วไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนครโฮจิมินห์ เรื่องของการบีบแตรเป็นสิ่งทุกคนคิดว่าชัดเจนและเป็นเรื่องปกติ ฉันคิดว่าตำรวจจราจรควรลงโทษคดีเหล่านี้ แตรรถควรจะใช้เฉพาะเมื่อจำเป็นและมีอารยธรรมเท่านั้นไม่ใช่บีบกันแบบมั่วๆ ส่วนท่านนี้เขาก็บอกว่า สามีของฉันเป็นคนไทย การบีบแตรก็เหมือนการด่าพ่อของคนอื่น และผลที่ตามมาก็คือ ทั้งสองฝ่ายจะต่อสู้กัน หรือพวกเขาก็จะดึงปืนออกมาและก็ยิงคุณ ดังนั้นจะเลือกบีบแตรแล้วเจอศึกหรือจะอยู่อย่างสงบ นั่นคือทางเลือกของคุณ ส่วนบางคนก็บอกว่าที่เมืองไทยมองเสียงแตรในมุมมองที่ต่างกันมากมาย ในเวียดนามการบีบแตรเราใช้เป็นสัญญาณบอกด้วยว่ารถของเรากำลังขับตามมาข้างหลัง เพื่อให้คนที่ขับขี่อยู่ใกล้เคียงกันได้รับรู้ว่ามีรถกำลังเคลื่อนที่มา ฉันได้แต่สงสัยว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่ทำอย่างนั้น มันน่าจะช่วยลดอุบัติเหตุในประเทศได้มากขึ้น ในขณะที่ความเห็นของชาวเวียดนาม บางคนก็รู้สึกว่าการใช้แตรแบบที่ประเทศไทยทำกันกลับเป็นสิ่งที่ดีกว่า และก็ได้โต้แย้งเรื่องนี้กับชาวเวียดนามด้วยกันเอง โดยก็บอกว่าการใช้แตรเสียงแตรแบบที่ประเทศไทยทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มันควรจะอยู่ในบริบทที่ต้องใช้งานจริงๆ ในเวียดนามเป็นความเคยชินที่ก่อให้เกิดมลพิษทางเสียงมากมาย จะเห็นได้ว่าตามเมืองใหญ่ๆของไทยจะสามารถมอบความสงบสุขให้กับชีวิตได้มากกว่า และนั่นก็เป็นในแบบที่ทั่วโลกเขาทำกัน ฉันมองว่าในเวียดนามเป็นการบีบแตรที่เยอะเกินไป มันเกิดจากความไม่ได้สนใจเรื่องมลพิษทางเสียงซะมากกว่า น้อยมากที่จะบีบแตรเพื่อเหตุผลทางการจราจร ถ้าคนเวียดนามมีสักเมืองที่เป็นแบบไทยได้ คงจะเงียบสงบไม่น้อย ฉันไปกรุงเทพยังมีความสงบ และยังดีต่อสุขภาพจิตของฉันมากกว่าอยู่ในฮานอย ในมุมมองของการใช้เสียง คนไทยไม่ใช้เสียงดังโดยไม่จำเป็น และนั่นเป็นพื้นฐานของคนไทย แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ